เป็นตากินโปมแท้คำนี่ นี่ บ้านเฮาได้ยินข่าวว่าฝนตก ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ที่นี่ฝนก็ตกเหมือนกันค่ะ รัฐควีนสแลนด์ ออสเตรเลียค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายกับเจยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาล ทักทายแบบฟดบุบๆกันเลยจ้า จิ้มจุ่มแจ่วฮ้อนค่ะ แจ่วฮ้อนมีทั้งหมู เนื้อ แล้วก็กุ้งจ้าทำง่ายๆกินได้ที่บ้านนะคะ แค่มีซุปแจ่วฮ้อนแก้วใจค่ะ 69 บาทนะคะ แถมน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆ กินกันเลยกินกันเลย ต้มน้ำให้เดือดค่ะ ใส่ซุปแจ่วฮ้อนแก้วใจลงไปค่ะ 1 ซอง 69 บาท ซื้อ 1 แถมน้ำจิ้มแจ่วอีก 1 นะคะ 69 บาทค่ะ กินดูแล้ว กินดู มีติดบ้านไว้ตลอดค่ะ นี่ อ้าว <laughs> โอเค ใส่ซุปลงไป ใส่ผัก รอผักสุกค่อยเติมเนื้อสัตว์นะคะ มื้อนี้ผักมีหยังแหน่ ใส่เห็ด ใส่แครอท ใส่ถั่ว ผักอีเลิศกับโหระพาใส่ตอนท้ายค่ะ ผักกาด ผักกาดขาว วุ้นเส้น เอานี่ใส่ลงไป ถ้าผักสุกแล้วสิมาเติมเนื้อสัตว์จ้ะ ในส่วนของน้ำจิ้มแจ่วที่แถมมานะคะ มีทั้งขมและไม่ขมค่ะ เลือกได้ บีบออกมานะคะ 1 ซอง เติมน้ำร้อน 6 ช้อนโต๊ะค่ะ แต่วันนี้เจ๊ก็จะเติมน้ำซุปไปเลยค่ะ 6 ช้อนโต๊ะ 1 2 3 4 5 6 จ้ะ จะเติมข้าวคั่วพริกป่นก็ได้นะคะ ตามชอบ แต่ว่าอันนี้เจ๊ว่ามันเข้มข้นมากคักแล้วจ้ะ เข้มข้นแล้วไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วค่ะ นี่ล่ะ นี่ น้ำจิ้มแจ่วก็สิมาในลักษณะนี้จ้ะ โอ้ย หิว เจ๊มากินขม มื้อนี้กินรสขม จ้ะ เดือดแล้ว ใส่หมูลงไปบัด หมูสไลด์ลงไป หมูนี่ต้องกินสุกเด้อ รอหมูสุก เจ๊ค่อยจะมาเติมโหระพาแล้วก็กุ้งแล้วก็เนื้อนะคะ นี่ล่ะ ใส่ลงไป รอหมูสุกค่ะ โอเค ผักสุกแล้ว หมูสุกแล้วจ้า ใส่โหระพา ใส่ปาดผักอีเลิศ ใส่ไปเบิดใบเลยติ <laughs> ผักอีเลิศหรือใบชะพลูนะคะ โหระพา ขาดบ่ได้เด้อโหระพานี่ ใส่ลงไป โอ้ยหอมหอมหอมแห้ง กุ้งนี่ก็ใส่ลงไป เนื้อนี่ก็ใส่ลงไป เพราะว่าเนื้อกับกุ้งเนี่ย กุ้งมันสุกง่าย เนื้อเจ้ยบ่มักกินแบบว่าสุกแห้งค่ะ โอเค พร้อมเสิร์ฟค่ะ ฟัวโปมแท้คำนี่ นี่ เนื้อเจ้ยบ่มักสุกแห้ง แต่ว่าอันเอาลงในหม้อก่อนนะนี่มันก็สุกแล้วล่ะ ใส่ละ เราต้องโชว์นะ จ้ะ <laughs> มาเป็นใบเลยผักอีเลิศนะ นัวแห้ง โหระพาจ้ะ กินแจ่วฮ้อนเนี่ยขาดบ่ได้แม่นโหระพาเด้อพี่น้อง แต่บัดทีนี้ผู้ใดคันผู้ใดบ่เคยลองใส่ผักอีเลิศถ้าท่านใดที่ไม่เคยลองใส่ใบชะพลูลงไปนะ มันสิเลิศสุดเลย อีหลี ต้องลองอันนี้นะช่วยแนะนำมาค่ะ บ้านเฮาได้ยินข่าวว่าอันฝนตก ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ที่นี่ฝนก็ตกเหมือนกันค่ะ รัฐควีนสแลนด์ออสเตรเลียค่ะ เพิ่มแป้งเนื้อ กุ้ง ตัวน้อยๆนึงหางกินไปโลด แนะนำให้คายนะคะ แซ่บแห้ง เจ้าของร้านจะมีหน้าร้านที่จังหวัดยโสธรนะคะ บ้านอีหยังเนาะบ้านสำราญบ้านท่าสำราญบ้านสำราญนี่แหละ จ้ะ ร้านแจ่วฮ้อนแก้วใจ จ้ะ แซ่บ บ่พอดีเนาะ จักสิเอาใส่จักสิเอาออก แซ่บ หมู <laughs> กินเน้นๆหิว หิวจ้ะ อากาศเย็นๆนี่ได้ซดอีหยังร้อนๆนี่มีแฮงยาวเหี่ยวตัวแม่นบ่ หวาน จิ้มจุ่มค่ะ นัว มีแฮง มันต้องกินร้อนๆจั่งซี้ล่ะพี่น้องแจ่วฮ้อนแจ่วฮ้อนมันก็ต้องกินร้อนๆมันสิแซ่บมันจั่งสิมีแฮงยาวเหี่ยว เอาเลย จานนี่เอามาหยังติ คือบ่กินใส่จานติกินแบบนี้ล่ะมันจั่งกิ๊บเก๋ <laughs> กุ้งกุ้ง แซ่บ บอกเลยว่าแซ่บ ผู้ใดเฮ็ดก็แซ่บ เฮ็ด เอาสิพอเลยเด้อบาดอิ่ม จุ่มให้มันเย็นๆจักบึดกัน อุ้ย จุ้งจุ้งจุ้งกุ้งเย็นแล้ว น้ำหูน้ำตาแตก ฮ้อนหลายก็ได้ บ่พอดี ว่าสิพอคือบ่พอจักเทื่อ พออีหลีล่ะอิ่มแล้วค่ะ เออ ทำตาสวดตบท้าย <laughs> เออ